กระทรวงแรงงานได้รับหนังสือจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย รวมทั้งองค์กรภาคเอกชน ร้องขอให้มีมาตรการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว สัญชาติกัมพูชา ลาว และเมียนมา ที่เข้ามาทำงานตาม MOU และครบวาระการจ้างงานให้สามารถทำงานต่อไปได้ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 และปัญหาการเมืองในเมียนมาทำให้บางส่วนไม่สามารถกลับประเทศต้นทางเพื่อทำ MOU กลับเข้ามาใหม่ภายใน 30 วันตามหลักเกณฑ์ได้ทำให้แรงงานกลุ่มนี้กว่า 170,000 คน มีสถานะกลายเป็นแรงงานผิดกฎหมาย เช่นเดียวกับกลุ่มแรงงานสัญชาติกัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนาม ที่ทำหนังสือเดินทางไม่ทันภายใน 15 พฤษภาคมที่ผ่านมา ประมาณ 270,000 คน ก็มีสถานะกลายเป็นแรงงานผิดกฎหมายเช่นกัน ซึ่งหากอยู่ทำงานในไทยต่อไป ก็จะมีความผิดทั้งนายจ้างและลูกจ้างต่างด้าวสร้างความเดือดร้อนให้นายจ้างสถานประกอบการต่างๆ คณะรัฐมนตรีจึงจำเป็นต้องขยายเวลาให้อยู่ทำงานต่อไปได้ ตามที่กระทรวงแรงงานเสนอ แต่นายจ้างรวมถึงลูกจ้างต่างด้าวทั้งสองกลุ่ม ต้องไปดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องให้ทันภายใน 31 กรกฎาคมนี้ นายไพโรจน์ โชติกเสถียร อธิบดีกรมการจัดหางาน เน้นย้ำถึงผู้ประกอบการนายจ้างที่ต้องการจ้างแรงงานต่างด้าวตาม MOU ให้ยื่นบัญชีรายชื่อหรือ Name List เพื่อแจ้งความต้องการภายใน 31 กรกฎาคมนี้ ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของกรมการจัดหางาน หรือยื่นความต้องการโดยตรงกับเจ้าหน้าที่ ณ กรมการจัดหางาน หรือที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทั่วประเทศ เมื่อได้รับอนุมัติคำร้องแล้ว แรงงานต่างด้าวจะได้รับการผ่อนผันให้อยู่ทำงานต่อไปได้ ส่วนกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ทำหนังสือเดินทาง หรือเอกสารที่ใช้แทนหนังสือเดินทาง และตรวจลงตราวีซ่าไม่ทัน 15 พฤษภาคมที่ผ่านมานายจ้างมีหน้าที่พาแรงงานต่างด้าวไปดำเนินการจัดทำหนังสือเดินทางดังกล่าว ให้แล้วเสร็จก่อน 31 กรกฎาคมเช่นกัน และให้แนบหลักฐานลงระบบอิเล็กทรอนิกส์ของกรมการจัดหางาน หากทำไม่เป็นก็สามารถไปติดต่อที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทั่วประเทศ เพื่อจะอยู่ทำงานต่อไปได้อีก 1-2 ปี แล้วแต่กรณี ทั้งนี้หากพ้นกำหนดแรงงานต่างด้าวจะอยู่ทำงานต่อไปไม่ได้ มีโทษปรับและผลักดันกลับประเทศต้นทาง ส่วนนายจ้างจะมีโทษปรับ 10,000 ถึง 100,000 บาท
ฝากนะครับว่าการดำเนินการตามมติครม.ครั้งนี้นะก็ถือว่าเป็นการดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของนายจ้างสถานประกอบการนะครับรวมถึงแรงงานต่างด้าวเองนะครับซึ่งถ้าไม่ดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวแรงงานต่างด้าวจะกลายเป็นแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายนะครับพอมีมติครม.ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการผ่อนปลนให้แรงงานต่างด้าวสามารถอยู่ในราชอาณาจักรจนถึงวันที่31กรกฎาคม66แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้ดำเนินการในเรื่องของเอกสารให้แล้วเสร็จได้แนบเอกสารทางระบบอิเล็กทรอนิกส์สำหรับกรณีแรงงานต่างด้าวกลุ่มที่ไม่สามารถยื่นทันภายใน 15 พฤษภาคมนะครับก็ขอให้ดำเนินการให้ทันภายในวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 ครับ
การผ่อนผันให้แรงงานต่างด้าวทำงานต่อไปได้ครั้งนี้ ก็เพื่อสนับสนุนนายจ้างสถานประกอบการที่จำเป็นต้องพึ่งพาแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน ให้สามารถทำงานขับเคลื่อนธุรกิจต่อไปได้ ส่วนภาครัฐเองก็สามารถกำกับและบริหารจัดการ เพื่อประโยชน์ในการรักษาความมั่นคง และการเติบโตอย่างต่อเนื่องของระบบเศรษฐกิจไทย ขณะที่แรงงานต่างด้าวเองก็จะได้รับการจ้างงานอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ได้รับสวัสดิการทัดเทียมแรงงานไทย และไม่ต้องอยู่อย่างหลบซ่อน นิตยา คุณสิม รายงาน